เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
น่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับโอ้ยผมว่านะ ไอการที่จะใช้วิธีทารุณเนี่ยมันแบบจะไม่เข้าท่า การที่จะให้คุณจีนเนี่ยตาสว่างได้ที่ขับรถไม่ง่วงเนี่ยมันต้องใช้เสียงเพลงกล่อม
ฟังดูเข้าท่าดีนะแต่ฉันไม่เชื่อ
คุณจีนไม่เชื่อใช่ไหมครับ งั้นผมจะแสดงให้ดู
แสดง
เออนั่นแหละขอบคุณมากแสดงว่ายังไม่ง่วง <laughs> คุณจีนครับต่อไปนี้คุณจีนจะได้พบกับพลพล รวมเพลงเพื่อนนักเดินทาง Yes พักตรงนี้ดีกว่า
เหนื่อยและพักให้คลายหายเหนื่อย
สายลมไว้ โชยเอื่อย เฮ้ยขอโทษขอโทษ อ่ะแต่
โอ้โหแบบนี้ต้องเพลงที่สองต่อไปเลยดีกว่าครับฟังกันเลยครับเพลงที่สองครับ เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน
เงียบเงียบคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบใคร
เพราะในใจก็ยัง เสียดาย
ที่ภาพดีๆกำลังจะจบและหายไป โอ้ยเพลงนี้ต้องเพลงมันๆกันแล้วฟังกันเลยครับเพลงที่สามครับนอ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 น
เฮ้ย
โอ้ย
หลับเอาจริงเอาจังนะเนี่ย
พี่โจ๊กนี่พี่โจ๊กจะบอกว่าเรอทักรักเธอใช่ไหมคะ
เลอทักรักเธออะไรล่ะแย่งกินไก่หมดขนาดนี้ยังมาเลยอีกอุบาทมากไอ้โจ๊ก
นี่พี่ไม่ได้ด่านะโจ๊กนะแต่ถามจริงเถอะไปอดอยากมาจากไหนเนี่ยฮะ
หรือว่าคุณโจ๊กมีอะไรปิดบังเหรอคะถึงได้กินไก่หมดแบบนี้ค่ะ
ฮะ ปิดปิดบังอะไรเราไม่มีหรอกในโจ๊กไม่ได้ปิดบังอะไรหรอกก็ในโจ๊กแค่ตะกละแค่นั้นเองอะเห็นไหมอุ้ยเหลือแต่ซากขนาดนี้ไม่ไม่เหลืออะไรให้ปิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ป้าป๋าว่าน่าจะปิด หน้าโจ๊กหน่อยดีกว่ามั้งดูสิดูหน้าโจ๊กสิ
เป็นไรอะโจ๊กฮะ เฮ้ย
ทำไมฮะ
แย่แล้ว
หน้าผมเป็นอะไรครับ หน้าผมเป็นอะไรฮะ อ้าวคืออะไร
เอาอะไรไปให้ตาโจ๊กกินคะ
อุ้ยก็แค่เอาตะขาบมาเสกแทนเนื้อไก่เท่านั้นเอง ไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำอย่างนี้ได้ไง ถึงว่าสิดูปากตะโจ๊กถึงได้เวอร์ซะขนาดนั้นน่ะโอ้ยแย่แล้ว
มันเป็นมันเป็นตะขาบมีโบท็อกซ์
ป้าชีเอาตะขาบให้โจ๊กกินใช่ไหม
ตายแล้วอย่างนี้อย่างนี้นะสอบวิชาปรุงยานะได้เอแน่ๆเลย
ไม่ใช่เวลานะคะป้าชีตอนนี้ต้องหายาแก้พิษนะ
ใช่
นี่ นี่
ตะขาบโบท็อกซ์
เป็นเพราะ ไก่ไหลขาของป้าชีใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมครับป้าชี
นี่ตะจอกพูดมากอะไรกินก็เป็นคนเดียวตะกะเนี่ยก็กินกันทุกคนนะก็เป็นเป็นเหมือนกันหมด
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
ทำไมอ่ะ
หาวิธีแก้มันสิ
แก้ แก้ใคร อ๋อ โอ้ยโถ่เอ้ยอย่างเงี้ยเหรอนี่ ไปทำศัลยกรรมใหม่สักทีสองทีเดี๋ยวก็ออกมาหล่อปิ๊ง
ไม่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 ทำนะฮะคือไม่ทำไม่ทำผมผมหล่ออยู่แล้วผมไม่ทำ
โอ้ยไม่ทำไม่ทำไม่ทำล้อเล่น คืออย่างนี้ ไก่ของพี่เชียร์นะก็หมักสมุนไพรเยอะไงแล้วโจ๊กก็กินเข้าไปเป็นจำนวนมากกินไปจนหมดทั้งตัวเลยโจ๊กก็เลยได้สมุนไพรเยอะเกินไป หน้าถึงเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยมันต้องแก้ด้วยการหาสมุนไพรตัวอื่นมาข่มมัน
นี่นี่นี่หมายความว่า ผมต้องกินฝีมือป้าชีเหรอครับเนี่ย ไม่เอาแล้วครับผมไม่เอาผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาผมไม่เอาแล้วครับ
เรื่องมากเดี๋ยวคอยเดี๋ยวจัดการให้
อะไร
เดี๋ยวก็หาย
น่าเกลียดไหม
น่าเกลียดสิ
มาแล้วเห็นไหมสั่งแป๊บเดียวเอามาแล้วนี่ หน่อย อะไร ดื่มไปเถอะ หายเลย
น้ำเลยครับอันนี้
โถเอ้ยชาฉี่ฉุน ชาฉี่ฉุน อะไร อะไรอ่ะ โอ้ ก็ชาฉี่ฉุนไม่ใช่ชาฉี่ฉันสักหน่อยหนึ่ง
นั่นแหละชัดเลยนี่ลักษณะเปรี้ยวตายอยากจะนอน
เปล่าสักหน่อย
เหรอ
คุณจีนคะเล็กไม่ได้จะว่านะคะแต่ว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยก็อย่าฝืนดีกว่าไหมคะ
ใช่ค่ะคุณจีนรู้ว่าง่วงแล้วยังขับนี่อันตรายต่อตัวเองและคนอื่นด้วยนะคะ
นี่ไม่ไปได้ยังไงล่ะก็นัดเขาไว้แล้วอะใครจะรับผิดชอบเล่า
อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะครับ ถ้าเกิดพวกเราตายขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบเราครับคุณจีน
คุณจีนค่ะตอนนี้คุณจีนมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นนะคะหนึ่ง หลับสักงีบแล้วค่อยไปค่ะ
โอ้โหนัดเขาไว้แล้วไปไม่ทันได้ไงล่ะ
งั้นก็ข้อสองค่ะ
ขับสักตื่นแล้วค่อยตายครับ
เฮ้ย
ข้อสองโทรไปเลื่อนนัดลูกค้าค่ะ
นี่ค่ะโทรเลยค่ะคุณจีน
อืม
โทรเลยค่ะ
โทรเลยค่ะ
โทรเลยครับ อืม
สะใจเธอแล้วใช่ไหมล่ะที่ฉันเป็นแบบนี้ฮะวิง เป็นเพราะครอบครัวเธอแหละทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย คันไม่หมดเลยเนี่ย
ฉัน
เออฉันผิด ผิดที่ไปแฉเรื่องของเธอไง ผิดที่ทำให้เธอต้องติดอยู่ที่นี่ แต่เธอกับครอบครัวเธอไม่มีสิทธิ์ใช้เวทมนต์แบบนี้กับฉันนะ ฉันเนี่ยอุตส่าห์เอาชีวิตของฉันเข้าไปเสี่ยงเพื่อปกปิดความลับของเธอ แต่นี่คือสิ่งที่ฉันได้รับเหรอวิง
เออเออเออฉันขอโทษ ขอโทษแทนป้าชีขอโทษแทนแม่ด้วย เอาเป็นว่าฉันขอโทษแทนพ่อหมดแม่หมดทั้งโลกเลยโอเคพอใจไหมฮะ
พอใจไหมพอใจไหมเหรอวิง เธออาจจะไม่เข้าใจนะวิง ว่าการใช้เวทมนต์อ่ะมันไม่ใช่เรื่องปกติของมนุษย์ แต่ถ้าครอบครัวเธอยังทำแบบนี้อยู่แล้วก็ ฉันว่าเราไปด้วยกันยากว่ะ
นี่ นายหมายความว่าไงอะ
ฟังนะวิง การทำตัวปกติเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย แค่แม่มดอย่างเธอ พยายามเข้าใจว่า นี่เธอกำลังอยู่ในโลกของมนุษย์ธรรมดา และความธรรมดามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ทำให้เธอมหัศจรรย์น้อยลงเลยวิง
โจ๊ก คือ ฉัน ไม่เข้าใจอะ
โอ้ยเวิง
เอ้า
ถ้าเธออยากจะให้มนุษย์อย่างฉันเข้าใจเธอเนี่ยเธอก็หัดทำความเข้าใจมนุษย์อย่างฉันบ้าง
อะไรนะเอาใหม่เอาใหม่นายพูดวนไปวนมาฉันงงอ่ะ
พอเลยถ้าเธอไม่เข้าใจเธอกลับไปเลย ฉันไม่อยากทะเลาะกับเธอตอนนี้
โอ้ยนี่ก็
ฉันอยากอยู่กับหน้าเละๆของฉันแบบนี้
แต่
ออกไปดิออกไปเลย
โอเคโอเค อะไรวะ จะมาขอโทษทำไมจะมาขอโทษตัวประหลาดอย่างฉันทำไมคะ
ท่าทางวันนี้เราคงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
โจ๊กนี่
โอ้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 วิงวิงเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง